FC ครับมานั่งชมด้วยครับผมมื้อนี้นี่ครับ โอ้ยสองสามครับ FC ครับ หน้าตาหล่อๆทั้งนั้นครับผมนี่
เอาว่าแล้ว
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่น้องปอปลาสุขุมสุขคนครับมื้อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องมาพบพ้อกับเขยสกลพาลุยครับสิพาออกหาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้พามาตกชิงหลิวครับจะเป็นหมายห้วยโมงครับเครือห้วยคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็จะมีเซียนมานั่งครับนั่งอยู่ฝากพุ่นครับผมเซียนกึ้มครับผมมื้อนี้เอาครับผม ก็ฝากขอบคุณ FC ทุกทุกๆท่านครับ ที่ติดตามรับชมนะครับเนาะก็ขออยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับไผผ่านมาพบมาพ้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เขยสกลครับพ่อคลิปหน้ามีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผมไปครับพี่น้องไปรุ่นไปชมกันครับพี่น้องจะเล่น3 6กับ4 5ครับมื้อนี้สองระยะครับผมแบบบุญไหว้ครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> บุญไหว้ครับเอ้าเดี๋ยวเม็ดแรกครับผม
ไก่บ่มือหนา
ไปครับผมเม็ดแรกของเฮาครับ ไปเม็ดแรกแหกมาครับไปแล้วครับ อาจจะเป็นไม้ปลาหน่อยครับมื้อนี้ หาตกปลาหลังน้ำหรือว่าปลาสอยหลังล่ามครับมื้อนี้ ลงสองระยะครับ เอา ปลากินบ่ยัง หรือว่ามันค้างบ่ ไม้นี่ก็จะเป็นไม้เก่าที่ผมเคยมาครับผมแต่บ่ได้ค่อยมาตกครับผม ก็เลยมาย่ำไม้เมืองครับ ไม้ปลาดุกกับบ่ค่อยได้ไปครับเหยื่อเขียดกับบ่ได้ใส่ครับเพราะว่าน้ำมันขึ้นหลายครับช่วงนี้ น้ำท่วมครับโอ้โห โอ้มาแล้วครับอุ้ยหลุดครับโอ้ วัดงัดแห้งโพดครับ โอ้เตรียมเลยของเฮากับไปแล้วครับมื้อนี้ เอาไหมครับเอาไหม ปั่นเม็ดครับมื้อนี้บ่ได้บีบสิ้นครับ ปั่นเม็ดอย่างเดียวครับบ่มีสิ้น ผมแต้มแรกก็หลุดไปครับ <laughs> มาครับ มาไหน เอายังไงครับเอายังไง ไปแล้วครับไปแล้วเอายังอยู่ครับยังอยู่ โอ้ย พลาดเป้าครับพลาดเป้า
เป็นปวดน้ำทว่าทั้งนั้น
บ่ติดปลาตัวน้อย <laughs> แต่ปลาน้อยเขา
เรียนเฮ็ดไม้มันแนวนั้น
เอามันตัวค่าเบ็ดซะจังเอามัน <laughs> ตัวน้อยโพด น้อยไปนะ ก็น้ำขึ้นหลายครับปกติแล้วก็จะนั่งอยู่แต่ภาคใต้นะครับเนาะอันนี้น้ำขึ้นหลายก็ยับขึ้นมาครับผม <laughs> บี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 จุด กดลงไปกดลงไปโอ้ยอยู่แล้วครับบ่ยอมกด
มาพีนี่เด้อ
บ่ยอมกดครับบ่ยอมกด
มาแต่ทางนั้นนะเด้อมาพีนี่เด้อ
ปลาหน่อยครับกินบ่อยากติด กินบ่อยากติดครับโอ้ย ลงสองขั้นครับถ้ามันเข้านี่ก็สิวุ่นวายแหน่จักหน่อยครับผม <laughs> ปลาหน่อยเข้านี่โอ้วุ่นวายนะครับ ปลาเล็กปลาน้อยเข้านี่วุ่นวายกันเลยครับ ไม้นี่ก็ส่วนมากก็จะเป็นปลาสกางนะครับปลากระมังปลาขาวหน้าครับผม นวลจันทร์ก็โดนๆจังเขาครับหรือว่าปลาจอกนะครับก็จะมีมาปนมานะครับ มือไม้ก็สิได้ครับปลาจอก หรือว่าปลาตะโกกครับผม แต่ก็บ่ค่อยได้เห็นครับผมเพราะว่าน้ำอูนบ่ขึ้นมาหลาย น้องนี่ก็จะเป็นเสื่อมต่อกับน้ำอูนครับผมช่วงนี้ก็น้ำล้นนา ฝายครับ น้ำอูนอยู่เข้ามาแล้ว ปีสิมานี่อาจจะมีปลาเข้ามาหลายหรือว่าอาจจะออกไปหมดกับบ่แน่ใจครับปีนี้น้ำหลายครับ <laughs> มาครับมา เรียบร้อยครับนี่ครับมันหมานครับผม ขาวนาครับ ปลาหน่อยครับวัดบุจักติด
เป็นตะตูใหญ่เนาะทางนั้น
เบ็ดใหญ่
ตัวใหญ่แท้
ก็นั่งใกล้ๆกันนะครับวาง5-6 เมตรนะครับ <laughs> ปากอม เอา ไปครับ ลุยไหม ลุยกันต่อ เอาปลาทอดกรอบครับมื้อนี้
อีกแนวใดเดี๋ยวนี้
เอาครับก็เข้ามากก็คือสีดูดีครับก็เงียบไปเลยครับผม ช่วงนี้
พักอยู่เฮ้ย
สงสัยพักครับ <laughs> มันพักเวลาครับผมตอนนี้ก็ บ่าย 2 โมงครับ ผมมาประมาณเที่ยงครับผม ไอ้ น้ำแต้มน้ำโตแล้วก็เงียบหายเลยครับ ครับนานาครับผม
ตาเก๋า
เปิดไม่ทันครับ เปิดไม่ทัน
โอ้ยป่านนี้เป็นเขามาติ
รอทั้งวันรอทั้งวัน
ยกขึ้นยกขึ้น
กระมังกระมังกระมัง เรียบร้อยครับมันหมานครับมันหมาน
นี่นะแม่ติ
จังหวะอะไรครับ
ฉันซับจะบัตรแรกก็ถือแล้ว
เอาครับมันหมานครับผม โอ้ป่านี่จังมากครับ
<laughs> เวลามัน
อย่างน้อยท่านผู้ชม
ยัน
ยันกันไปใช้บ่นี่ นี่ครับผม ใส่เงา
โอ้เลาะไปเลาะมาอยู่เนาะ
ไม้เขาจะฝึก เนาะ
เนาะเชิญครับ โอ้มันกินแต่ยามใดอันนี้
ปลายัง โอ้ก็เงียบมาโดนเติบครับผมยังสิเขามาโอ้
โอ้
ปลานี่จึงเห็นครับปลากระมัง
โอ้ ขึ้นสูงให้โพ
ไปครับไปไหมครับ
ของอีหยังวะ
จุด ก็นั่งมาได้โดนเติบครับเพื่อจึงเขาครับเป็นชั่วโมงครับผมมากิน
พี่น้องมันเล่นน้ำท่า
เขาห่างๆครับ กะทายแน่บ่ทายแน่ครับผมก็ได้หลายเต็มอยู่ครับป่าบ่ใหญ่ครับผมมื้อนี้
พอได้อ้างพี่น้องครับที่
นะครับเขามาก็เงียบเลยครับได้ตัวเดียวก็ขึ้นมาก็เงียบคือเก่าครับผม แต่ที่เขามามันสิเขามาเรื่อยๆครับแต่นี่ก็เงียบครับ บ่เข้าใจครับเป็นน้ำขึ้น น้ำขึ้นหลายครับมื้อนี้ ที่แรกนั่งอยู่พุ่นก็ยับมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนฮอดพี่ครับผม เอ๊ะโอ้น้ำปัก นะครับมีนาน่าครับมาตก เบ็ดไส้เดือนครับผม ที่ฝากคุณครับ หากินเลี้ยงครับผม น้ำขึ้นหลายก็น้ำท่วมป่าให้หน้ากับบ่มีครับผมบ่มี ไม้สิไปใส่เบ็ดได้ครับ หากินป่าน้องครับ
ตกใจบ่
ลงเบ็ดหยังอ้าย
ครับ
ลงเบ็ดหยัง
มาตกเล่น
ใส่ไส้เดือนบ่
ครับ
มาตกไส้เดือนครับตกปลาตอง ตกปลาตองปลาสะแยง
เป็นปลาบ่
บ่เป็นว่าตา บ่หมาน
3 ชั่วโมงละ
ปลาบ่เข้า ใส่ม่วงบ่ครับ
โอ้สวบกันอยู่ทั้งผูก จะหาเบ็ดกระดอมาเสียบเลย
ครับผมก็คือฝนสิตกครับมืดครึ้มมาแล้วครับผม แหล่ปื้อๆมาแล้วครับ เหมือนฝนจะตก
อันนี้ปอดมัน
มีอยู่บ่
นี่ไง
เออเดี๋ยวก็กินกับฟอดเข้ามา โอ้แหล่มาแห้งครับฝน